หมดกระบวนสมควรแล้วสิถวยผ้าล่าเลิกเคิกพองานน้องอยู่หน้าบุญสวงสิสังกร เจ้าผู้เขินขาดคอนแค่นว่าออกเด้อค่ะเจ้าผู้เขินขาดคอนซุ่มสี่และซุ่มสามงามแท่บ่แฟนหลักคักกะใจผู้ฟังไก่เป็นจังไดเนาะคุณค่ามาฟังลำแม่ใหญ่บุญสวงคุณพี่ขามักอยู่บ่อยจากรอทาอยู่โดนข้อที่หนึ่งแม่นจะมักกระโดนหรือพ่นบักพริกอยู่ในอกหรือมักผมดัดยกแบงร้อนนอสีปลายมักน้ำกายมักน้ำเนื้อหรือความลำบอกน้องแน่บอกแม่ใหญ่แน่มักเบิดแล้ว หรือมักแพ้มักผ่าความน้องที่ดงถือ มักนิ้วมือบ่ หรือจะมักนิ้วเท่าไข่เว้าต่ออีนางสาอันนี้มันได้40 ปีแล้วได้ความลำมวน น้องสิป่าแฟน มาอยู่นำนอนสอนหรือมาก่อนลำน้องอาจารย์มีสิบอกแตงแบ่งให้พวกพี่น้องมาลำท่องเขาใส่กันปทุมถันยังเหนียวแน่นใส่ดีที่เสือหอหรือมักแขนหรือมักคอมักนิ้วมือนิ้วเท่ามาเว้าเพื่ออยากบายนั่งลงคุยดีๆไปตาสาแตกเนี่ยเป็นหยังบักนี้ก็ได้ พอที่ได้แฟนคลับมานั่งคุยแนวนี้เว้ยมาว่าเป็นตาสีแตกแท้เนาะ กูอยากมีพอไส้มานั่งคุยน้ำกูแบบนี้เด้ มักน้ำกายหรือน้ำเนื้อหรือความล่ำบอกข่อยแน่หรือมักแพ้มักผ่าของน้องที่ลงถือมักนิ้วมือนิ้วเท่าให้เมาต่อยนางสาน้องสิปาแฟนมาอยู่นำนอนสอมหรือมาก่อนลำข่อยอาจารย์มีสิบอกแต่งแบ่งให้พวกพี่น้องมาลำท่องเขาใส่กันปทุมถันยังเหนียวเนียนใส่ดีที่เสือหอหรือมาแขนมาคอมักนิ้วมือนิ้วเท่ามาเว้าเพื่ออยากบายมักน้ำกายบ่ หรือจะมักน้ำกลโพนกระดัน เออ บ่นางเลียน ไอจะเอาเงินพันมาใส่มือให้น้องท่านตองคอยบ่ขีนหรือมักเสือหรือมักสินอยากดมกินกุยหอมให้ถนอมเงินมาคาดองว่างเตืองอันแต่ทึมทำเสื่องซึมซ้ำน้ำบอกบ่อสวงสิย่อไข่อายถวายพี่ตั้งแต่ดน ยากเด้ คิดยากเด้บาดนี้งานพอศรัทธาหมด ข่อยสิเดินทางพดห่างไกลไกลบ้าน พอขานวลพอปานไฟหิวนอนจอนสินยาง ทางแหงไก่โคกแยงเยิงเดินลาเจ้าไงขา บ่าวพ่อห้างพ่อไม้ผู้ยืนไม้อยู่ทั้งแก่ ตาซ้อนแลบังเสาดอกอยู่เงาบังคึม เจ้าภาพ เจ้าภาพ สิไปเมื่อนี้จากเราเอาเบียร์เย็นๆ มาเบิ่งดู มีแต่สั่งก่อนลำทั้งอีสั่งเบียร์ได้บาดเนี่ย ตาซ้อนแลบังเสาดอกอยู่เงาบังคึม อย่าลืมกันเด้อหมายกันเมียตายแต่ปีก่อน คันลูกเจ้ายังงอนเอาหมอลำผู้เฒ่าเฒ่า เอาไปเดา แม่นละสายฟ้าเอาไปเดา แม่นสายฟ้าพลาคอย แม่นบ่หลายสายแน่
เชิญเลยยาย เชิญเลยยาย
โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ แล่นไปซื้อเบียร์บ่เนี่ย
เชิญเลย
บอกว่าไปซื้อก็เอาเงินมาก็ได้ดอก โอ้ยหนอ
เชิญเลยยาย
โอ้ย เฮ้ยหนอ
คันไปซื้อเบียร์แล้วซื้อยาสร้างไม้ข่อยนำนะเด้อ ข่อยกินข้าวบ่แซ่บหลายมื้อแล้ว ข่อยบวมจ่อย